นี่ฉันเพิ่งเคยได้เห็นของจริงกับตาเลยใช่ไหมเนี่ย นั่นแม่มดขี่ไม้กวาดใช่ไหม แบบในหนังเลยอะ
เป็นอย่างไร ตะลึงเลยใช่ไหมล่ะ ที่โลกเวทมนต์ไม่ธรรมดาละสิ <laughs>
มันก็ต้องตะลึงหรือเปล่า นี่มันโลกเวทมนต์เลยนะ ที่ในชีวิตนี้ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะมีจริงเลยด้วยซ้ำ
อะไรที่เราไม่เคยเห็น ใช่ว่ามันไม่มี บนโลกนี้มันมีอะไรให้เธอต้องทึ่งอยู่อีกเยอะ
หูย อย่างคมเลยอะคุณยาย ว่าแต่เราจะต้องไปที่ไหนกันต่ออะ
ฉันจะต้องพาเธอไปบ้านฉันไง ฉันกะจะไปป้อนข้อมูลให้เธอน่ะ พอดีฉันไม่อยากให้เธอโป๊ะแตก
ถ้าไม่อยากให้ฉันหลุด character เธอ คือฉันต้องทำเป็นเรียนไม่เก่งด้วยเหรอ หูย แบบนั้นไม่เอาอะ
นี่เธอแอบหลอกด่าฉันหรือเปล่านะ
วินดี้ มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ อย่าบอกนะ ว่าโดดเรียนคาบปรุงยาอีกแล้ว เฮ้ย เธอนี่มัน ทำเหมือนฉันเลย ขอโทษนะ เธอพูดกับฉันเหรอ ก็ใช่นะสิ คิดว่าฉันคุยกับยายแก่แถวนี้เหรอ คงใช่มั้ง พอดีฉันมีธุระน่ะ คุณยายเขาต้องการความช่วยเหลือ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ ฮะ เออโอเค โอเค ปกติยายเวนดี้ไม่ใช่แม่มดที่จะมาช่วยเหลือใคร หรือว่าวินดี้นางไปกินน้ำยาผิดสำแดงมา เลยผิดปกติแบบนี้กันนะ โห นี่คือบ้านของพ่อมดแม่มดเหรอเนี่ย แล้วหลังไหนบ้านเธอล่ะ
หลังที่อยู่ข้างหลังเธอไง
บ้านเธอน่ารักมาก ดูแล้วเธอคงชอบธรรมชาติน่าดูเลยเนาะ
ถ้าเธอได้เข้าไปดูข้างในบ้าน เธอคงจะรู้คำตอบเลยว่า ฉันชอบหรือไม่
ฉันว่าเธอดูชอบธรรมชาติจริงๆด้วยแฮะ
ว่าแต่เธอจะกินอะไรไหม ฉันจะได้ทำให้กิน
เฮ้ย นี่เธอจะเสกอาหารออกมาเหรอ ถ้างั้นฉันขอเป็นพิซซ่าถาดยักษ์เลยได้ปะ
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
เธอเป็นแม่มดนะ ก็ต้องเสกอาหารออกมาได้สิ
เธอคงไม่รู้อะไร ฉันน่ะ เป็นแม่มดปีหนึ่ง ซึ่งได้เรียนแค่คาถาง่ายๆ ยังเสกของให้ลอยได้ หายตัว เปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมเพียงเท่านั้นแหละ
นั่นแสดงว่าที่เธอกลายเป็นยายแบบนี้ ก็เพราะเธอแอบปรุงยาแล้วก็กินเองเหรอ
ก็ฉันอยากสวยนี่
จะต้องสวยไปถึงไหนอีก หน้าแบบนี้คือสวยมากแล้วนะ
นี่กำลังอวยตัวเองอยู่ใช่ไหม เพราะเราหน้าเหมือนกัน
เธอก็จำไว้เป็นบทเรียนแล้วกัน อีกเรื่องขอถามได้ไหม เธออายุเท่าไหร่อ่ะ ในโลกเวทมนต์นับอายุแบบในโลกมนุษย์ไหม
ฉันอายุยี่สิบเท่าเธอนั่นแหละ
แล้วทำไมเพิ่งเรียนอยู่ปีหนึ่งอ่ะ
เหมือนเป็นหลักสูตรพิเศษ ที่ให้สำหรับพ่อมดแม่มด ที่เรียนจบแล้ว อยากจะมาฝึกเป็นเฉพาะทางอีกอะไรอย่างนี้
แล้วเธอเลือกเฉพาะทางด้านไหนล่ะ
ฉันเป็นแม่มดการ์เด้นวิช ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ สมุนไพร ต้นไม้ ดอกไม้ หลักๆก็การปรุงยาน่ะ
เฮ้ย เพิ่งเห็นที่โลกเวทมนต์ของเธอมีทีวีด้วยเหรอ
เราเป็นโลกเวทมนต์ก็จริง แต่ก็ต้องตามให้ทันโลก ส่วนเนื้อหารายการทีวี ก็เป็นในโลกเวทมนต์เท่านั้นแหละ
แล้วใครที่อยู่ในทีวีอ่ะดูไม่ธรรมดาเลย เป็นดาราพ่อมดเหรอ
พ่อมดเดตัน เป็นพ่อมดที่ขึ้นชื่อว่าหล่อรวย เก่งสมฐาโนหนึ่งในโลกเวทมนต์ของเจนนี้ เป็นทายาทเจ้าของโรงเรียนเวทมนต์ที่ฉันเรียนอยู่ แล้วก็เรียนอยู่รุ่นเดียวกับเราเนี่ยแหละ
ดีเลยจะได้มีเพื่อนบ้าง เพราะกว่าจะผ่านหนึ่งเดือนไปได้ มันก็คงจะยากสำหรับมนุษย์อย่างฉันอยู่เนาะ
ฉันรู้ว่าเธอทำได้
เฮ้ย แล้วยังไง นี่เธอจะต้องทิ้งฉันแล้วสินะ เพราะเธอก็ต้องมีภารกิจที่ต้องไปทำให้ร่างของเธอกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ฉันขอฝากเธอเป็นฉันทางนี้หน่อยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้างั้น อีกหนึ่งเดือนเจอกันนะคุณยายวินดี้
จ้าจ้าเจอกัน
นี่สินะ โลกเวทมนต์ บ้านหลังนิดเดียว แต่มีห้องใหญ่แบบนี้อยู่ในบ้านหลังเล็กๆได้ แล้วฉันจะต้องแต่งตัวยังไงดีเนี่ย มีชุดเยอะแยะไปหมดเลย จะว่าไปวินดี้นี่ก็แฟชั่นเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงเป็นกัน ฉันมาถึงขนาดนี้แล้ว ทำเพื่อครอบครัวของฉัน สวัสดีเหล่าพ่อมดแม่มดทุกคน ฉัน ศาสตราจารย์เฮเลนา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเวทมนต์ อาจจะยังไม่คุ้นชินกับฉันสักเท่าไหร่ เพราะอยู่ปีหนึ่งกัน วันนี้ก็เข้าสู่การเริ่มเรียนสัปดาห์ที่เจ็ดแล้ว ใกล้จะสอบเลื่อนขั้น ขอให้ทุกท่านตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้ดีฉันต้องทำตัวกลมกลืนให้เนียนที่สุด หวัดดี นายใช่ไหมที่อยู่ในทีวีอ่ะ ชื่อเดตันใช่ปะ
เธอเป็นใคร
ใหญ่แม่มดวินดี้ นี่เธอเล่นโดดเรียนจนเพื่อนในคลาสไม่รู้จักเธอเลยเหรอ
โธ่เดตัน ทำตัวแบบนี้กับเพื่อนในห้องได้ยังไง เธอผู้นี้มีนามว่า วินดี้
ขอบคุณนะ เออ นายคือ
<coughs> ฉันมีนามว่า ริเวอร์ เป็นพ่อมดสายเวท
พอดีฉันไม่ค่อยได้เข้าเรียนน่ะ เลยยังจำชื่อเพื่อนในห้องไม่ได้ ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นอะไรเลยวินดี้ แล้วทำไมเธอไม่เข้าเรียนล่ะ ไม่สนุกหรอ
เออ ฉัน ฉันคิดว่ามันยากน่ะ แต่ว่าจากนี้ก็คงต้องตั้งใจมากขึ้นแล้วแหละ
แต่ฉันรู้สึกแปลกใจมากเลย ที่จู่ๆเธอก็มาทักทายพวกเราน่ะ ปกติเธอไม่ค่อยยุ่งกับใครน่ะ
อ้าวเหรอ คือ พอดีฉันอยากจะเออหาเพื่อนติวหนังสือน่ะ คือจะสอบแล้วใช่ปะ แต่ว่าฉันยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะ
นี่ไง เธอให้เดตันช่วยติวคาถาสิ ใกล้จะสอบแล้วใช่ไหม เดตันเก่งมากนะ ถามฉันหรือยังริเวอร์
โหย อย่าไปลำบากคุณเขาเลยริเวอร์ ฉันไม่อยากรบกวนเขาหรอก เดี๋ยวฉันลองฝึกด้วยตัวเองก่อนดีกว่า ยังไงก็ขอบคุณนายมากนะ พ่อมดเดตันนี่ ยิ่งกว่าที่คิดอีกแฮะ เพิ่งมาเป็นแม่มดฝึกหัด จะให้ฉันใช้ไม้กวาดเป็นยานพาหนะก็ใช่เรื่อง มีหวังตกลงมาตายก่อนแน่ เวทมนต์หายตัวก็ยังไม่ได้ลองฝึกอีก โอ้ย ทำไมมันลำบากแบบนี้เนี่ย
ส่งของมีค่ามาให้หมด ถ้าไม่อยากกลายเป็นกบ
คือฉันไม่มีอะไรเลยค่ะ ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ
ปล่อยให้โง่สิวะ ส่งของมีค่ามาจะได้จบๆ เดี๋ยวก็เสกให้เป็นนกซะเลย
ตกลงฉันจะได้เป็นกบหรือนกกันแน่
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นกระต่ายไปซะ
เฮ้ย ทำไมกลายเป็นน้ำแข็ง
นี่เธอมาทำอะไรตรงนี้มืดๆคนเดียว ดีนะที่โจรมันโดนจำกัดการใช้เวทมนต์อยู่ ไม่งั้นเธอโดนมันเสกไปนานแล้ว แล้วทำไมเธอไม่ใช้คาถาป้องกันตัวอะไรเลยล่ะ ถ้าฉันไม่มาเจอเข้า เธอจะทำยังไง
แป๊บนะ ฉันตกใจอยู่ค่อยๆพูดได้ไหม แล้วฉันก็ไม่รู้คาถาป้องกันตัวอะไรทั้งนั้นแหละ ใช้ไม้กวาดฉันก็ใช้ไม่เป็น หายตัวก็ทำไม่ได้ ฉันทำได้แค่เดิน ฉันเดินเฉยๆ ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ ไม่ยุติธรรมเลยอะ
นี่เธอไม่รู้แม้กระทั่งการหายตัวเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ จะสอบอยู่แล้ว ฉันจะเอาอะไรไปสอบยังไม่รู้เลย แล้วดันมาเจอโจนี่อีก การเป็นแม่มดที่ไม่มีวิชาอะไรเลย ทำไมมันยากแบบนี้เนี่ย
เธอพูดเหมือนเธอเพิ่งได้เป็นแม่มด
คือฉันหมายถึงการที่ฉันเป็นแม่มด แต่ฉันไม่เก่งอะไรเลยไง นายอย่าพูดมั่วดิ
งั้นเธออยากให้ฉันช่วยไหม
ก็นายช่วยฉันแล้วไง ขอบคุณมากนะ ถ้าไม่มีนายฉันก็คงกลายเป็นกบ ไม่ก็นกหรือไม่ก็กระต่ายไปแล้วแหละ
นั่นก็ใช่ แต่ที่ฉันหมายถึง ให้ฉันช่วยติวคาถาให้ไหม
ทำไม นายมีน้ำใจขึ้นมาแล้วหรอ หรือว่าสงสารฉัน
ก็ถ้าเธอเจอโจรอีก เธอจะได้รู้วิชาป้องกันตัวไง
ขอเป็นไม่เจอเลยดีกว่าได้ไหมล่ะ
ว่าไง เธอสนใจไหม ฉันไม่ใช่พ่อมดที่จะมาเสนอสอนใครนะ พูดง่ายๆ เธอคือคนแรก
รู้สึกเป็นเกียรติยังไงไม่รู้แฮะ ที่ทายาทเจ้าของโรงเรียนมาเสนอช่วยแบบนี้ นี่ฉันต้องคว้าโอกาสนี้ไว้แล้วนะเนี่ย ไม่งั้นได้กลายเป็นกบเป็นนกจริงๆแน่ ได้ ฉันโอเคตามนั้น นายเสนอทั้งที ช่วยสอนฉันให้เก่งแบบนายเลยนะ คุณพ่อมด โนหนึ่ง ติวเตอร์ คุณชายเดตัน
ทำไมชื่อฉันยาวแบบนี้ล่ะ
โทษที <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chamali sims ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ